แล้วก็มาตรง Sainte Cyprien แล้วนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นท่าเรือ แต่เราจะถ่ายด้านนี้นะคะ เป็นทะเลที่สวยงามค่ะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ก็ วิวสวยมากค่ะ สวยงามก็ ชื่นใจนะคะแต่กลิ่นมันจะมีกลิ่นทะเล มีกลิ่น นิดนึงนะคะ Sainte Cyprien มันไม่เหมือนซางมารีหรือคาเนนะไม่มีกลิ่น มีกลิ่น กลิ่นแบบ นะ เพราะว่าเขาขึ้นปลาอะไรกันเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวดูเรือสวยๆ นะเป็นเรือใบมีอยู่ลำเดียว ลำเดียวนะคะล่องในลาวา ผู้คนก็มา ชมวิวนะคะชมวิวแบบชิลๆกันเลยนะคะ ก็ เขาตัวเน็ตไปนู่นไปได้ไกลไหมฉันจะไปมั่ง เพราะฉันอยากจะไปอยู่แต่ฉันกลัวว่ามันจะเข้าไม่ได้นะคะ เอ๊ะเราต้องไปเราตรงนู้นจะเป็นท่าเรือนะแต่เราไม่ได้ถ่ายท่าเรือเพราะว่าท่าเรือ มันอยู่อีกด้านถ้าจะถ่าย สวยๆเราเคยถ่ายมาแล้วนะ โอ้มีก้อนนี้สวยจังนะ เราเคยถ่ายตรงจุดที่มันสวยๆแล้วเนาะเรา ก็เพื่อนเคยดูแล้วก็คงจะไม่ถ่ายละ ไว้ถ้ามีโอกาสคราวต่อไปแล้วกันวันนี้เอาแค่ตรงริมทะเลนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เห็นโทนีเน็ตไปเลยฉันไปมั่งแล้วล่ะ ฉันอยากจะไปอยู่แต่ว่า ฉันไม่รู้ว่าไปได้หรือเปล่านะก็มันเป็นทางที่เขาเดินกันนะเนาะ ก้อนเมฆก้อนนี้สวยมาก รถ บัส ของบริษัทรับคนงานอะไรนะ ชิลๆริมทะเล Sainte Cyprien นะคะ ชื่นใจมากเลยค่ะ ลมเย็นๆสบายๆวันที่24องศานะ24องศา ก็จะมีโขดหินยาวไปเลยนะคะทาง คาเนปลาสนี่จะมีแค่ตรงปลาย ที่ปากออกไปสู่ปากอ่าวแต่ตรงนี้มีเยอะนะคะ Sainte Cyprien เพราะว่าจะน้ำลึกกว่า จุดน้ำจะลึกกว่าคาเนปลาสนะคะตรงนี้เล่นน้ำไม่ได้เด้อค่ะ อันตรายนะ ก็เป็นจุดชมวิวไปนะถ้าเล่นน้ำต้องไปทางหาดทางนู้นค่ะนู้น โน่นเลยโขดหินไปทางโน้นนะคะ เล่นน้ำเดินเล่นอะไร ไปถึงกันในทางใต้ทางโน้นก็สวย คือที่เห็นริบๆเนี่ยคือหมู่บ้านเรานะคะ แต่ต้องของเราอยู่ตรงกลาง ต้องไปตรงกลางหาดนะคะ เนี่ยตรงกลางหาด ส่องไปไกลก็จะเห็นชิงช้าสวรรค์เล็กน้อยนะคะ เห็นไกลริบๆนะ หมู่บ้านเราจะอยู่ทางโน้นนะคะ มาไกลอยู่นะคะ ประมาณ 5 โลจากหมู่บ้านมานี่ 5 โล ลมเย็นสบายสบายนะคะ คลื่นกระทบฝั่ง สวยงาม เป็นธรรมชาติมากค่ะ น้ำทะเลสีเข้มเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ น้ำทะเลที่นี่สีสวยมาก เรือก็อยู่ในทะเลอยู่หนึ่งลำ สวยงามมาก นี่คนก็เดินเล่นกันอยู่นะคะ เราเห็นมีตัวเน็ตตัวที่เน็ตไปเมื่อกี้เราอยากไปเดี๋ยวเราไปมั่งนะคะ อยากไปดูตรงนู้นนะ เดี๋ยวไปมั่ง ฉันจะไปมั่งไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปจุดนู้นนะคะโน่นๆเห็นเมื่อกี้ตอนตีเน็ตไปนะ เดี๋ยวเราจะไปมั่งเราอยากจะไปเห็นตรงนู้นนะจุดตรงนู้นนะคะ โอเค เดี๋ยวไปกันค่ะ โอเคคลิปอันนี้ก็พอก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวดูคลิปต่อไปว่าเราไปถึงตรงนู้นแล้วเราจะมีอะไรสวยๆมาให้เพื่อนดูนะคะ ไว้ติดตามดูกันต่อจ้า